ถ้าอยากเห็นหน้าของคนเอ่อเล่นเกมแล้วมีความสุขไงช่วยดูตอนนี้นะคะ
ดูแววตาเขา
แววตาของเขาในนี้นะคะ
มีคนบอกว่าจริงๆ น่าจะลองเล่นกับบอทก่อนนะพี่ว่า
เลขา Cam
เป็นวันที่ผมภาคภูมิใจมากเหลือเกินครับ
ทำไมคะ
คือคนดูจะเห็นว่านี่คือคอมที่เอาไว้ทำ demo เพลง
อืม
ด้านหลังนี่ครับเป็นคอมที่เอาไว้เล่นเกม ตั้งอยู่ตรงนี้มา ประมาณเดือนหนึ่งละยังไม่สำลิดผล ยังแบบว่าทำเป็นอาชีพไม่ได้
ค่ะ
วันนี้ก็เลยต้องเรียกว่าอัญเชิญนะ อัญเชิญเลย อัญเชิญ summon เลย summon แบบ summon การ์ดมูลค่าสูง
แซลมอน
คนหนึ่งนี่เป็นเกมเมอร์แบบที่อ่าทำแบบเป็น content creator ด้วย
ค่ะ
อ่าบางวันก็มาทำมาถ่ายทอดมาทำ live stream ให้กับนอนบ้านเพื่อนอย่างนี้ อัญเชิญเข้ามาคนนี้นี่คือโหเป็นเกมเมอร์ในที่เขาอยู่ในที่สว่าง ส่วนอีกคนหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่ง
เป็นไงคะคนนี้
อันนี้เป็นเกมเมอร์สาย dark เขาจะอยู่ในที่มืด ไม่รู้เขาไปเล่นที่ไหน แต่ว่าคนชอบเขาเยอะ ไม่มีแบบทำ content ย่อย content แยกออกมาแต่งเพลงเป่าขลุ่ยอะไรไม่มีเลย เล่นอย่างเดียว คนดูครับ ผมมีความปิติหัวใจอย่างยิ่งครับ ที่เลขา Cam วันนี้ได้ต้อนรับเทพแห่งด้านมืดและด้านสว่าง ที่จะมาช่วยสอนผมในการเข้าไปในโลกของการถ่ายทอดเกมไปครับ
อื ม
และนั่นคือพวกเขาครับ
สวัสดีครับสวัสดี
นี่ นี่นี่
เย้เย้
ครับ
โอ้โหนี่ไงเห็นไหมพอเข้ากล้องแล้ว
คนเข้า
character เปลี่ยน
อะไรก็เสีย
สองคนนี้นอกจากทำงานด้วยกันเจอกันอยู่ประปรายแล้ว เห็นหน้าค่าตากันมานานเขาเนี่ยทำอาชีพที่นำผมไปไกลมากคือการเล่นเกมใช่วันนี้ไม่รู้ว่ามันมีการถ่ายทอดในไหนบ้าง เดี๋ยวให้เขาสอนหมดเลย แล้วต่อไปเนี่ยมันมีเป็นดาวดาวเนี่ย
ใช่ครับมีดาวมี
ดาวดาว
subscribe
เป็นเงินเหรอ
ล้วนๆที่
เป็นเงินเหรอ
support support เขาเรียกอะไรคะ
ล้วนๆ ทุกวันนี้ผมได้เดือนละล้านนะ
เดือนละล้านเลยเหรอ
ทำบุญเก้าแสนเก้า
ไม่ต้องไปซื้อบิตคอยน์ไม่ต้องมาแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันเพียงพอหรือยังที่จะต้องทำงาน อันนี้ก่อนเลยก่อนไปถึงไหนเลยไอ้คอมเคิมอะไรเนี่ยมันเพียงพอหรือยังที่จะ stream เกม
เหลือๆครับ Ryzen เจ็ดแรงสุดตอนนี้
แรงสุดนะ การ์ดจอไปได้นะ
ครับ
ไปได้นะ เมาส์เมาส์คีย์บอร์ด อันนี้เล่นเก่งยัง
เก่งแล้วพี่เนี่ยไร้สายด้วย
พอได้ พอปานกลาง
นี่อันอันนี้เขามีเป็นสีสีนะสีสี
เออผมพยายามเปลี่ยนให้มันเป็นสีเดียวกันก่อนเขิน อ่ะคอมแล้วนะครับ แล้วก็ capture card เรียกอย่างนั้นก็ได้
ครับ
ถูกไหมอันนี้ผมใช้จากของที่ช่องไปก่อน
ใช้การ capture ธรรมดาก็ได้
เล็กกว่านี้ก็ได้ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ก็มันสวิตช์ในตัวได้
มีแบรนด์แนะนำไหม
ซื้อใหม่
นิยมตอนนี้ก็มี AVerMedia กับ Elgato ครับ
อันเล็กๆประมาณนี้
ใช่ครับใช้ได้
อ่า
พรุ่งนี้
อ่ะ ตกเบิกหนึ่งอันนะครับ
อ๋อตกเบิก
หนึ่งอัน อันนี้จะได้ไม่เกี่ยวไง อันนี้ก็ใช้ทำรายการไป และนี่เป็นหูฟังอันแรกเว้ยที่เรามีไมค์แบบอาจารย์อุ นี่ โอเคนะ นี่โอเคนะ พอเพียงพอนะไกลเว้ย อาชีพมาเว้ย นี่ ไม่มีความยากจนในหมู่คนขยันนะครับ มันต้องมี green screen
ใช่ครับกิน
ยืมมาพี่พี่ยืมมาแต่ยังใช้ไม่เป็นนะ ยืมพี่นัตตี้เสือร้องไห้มา
ดี โอ
ตู้
้
โอ้ก็ซื้อแค่นี้ก็พ้อนี่หว่าไม่ต้องแบบยืดยืด
โอ
Elgato ก็ได้เนี่ย
ใช่จริงวางข้างหลังพี่ก็ได้นะพี่ว่าใช้กล้องไหนไลฟ์อะพี่กล้อง GoPro เหรอ
ได้ใช่ไหมครับถ้าได้จะได้
เอ่อมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ GoPro มันมันใช้ได้แต่แค่ว่าไม่เหมาะกับการไลฟ์เกมเท่าไหร่
แล้วต้องกล้องอะไรคะ
ต้องกล้องก็ง่ายๆก็
ตกเบิกอีกแล้ว
ตกเบิกได้เบิกได้สบายเลยเอาแบรนด์ไหนบอกเลย
ถ้า Logitech Webcam ก็ง่ายครับพวกซีเก้าสองสอง
ไอ้ที่ เหน็บอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อันนั้นมันจะแบบเหมาะสุดแล้วเลย
เหมาะมาก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ Logitech อะไรเก้าสองสองนะ
ซี เก้าสองสอง
สี่
ซี เก้าสองสองตรงนี้
หรือว่าถ้าอยากใช้ ดี เอส แอล อาร์ ง่ายสุดก็ Sony พวก แซด วี วัน
แซด วี พี่ฟิล์มถืออยู่
อ๋อ
งั้นเราเปลี่ยน
งั้นอันนี้
เราเปลี่ยนพี่ฟิล์มไปใช้กล้องใหญ่
โอเคค่ะ แล้วใช้กล้องนี้
แล้วตัวนี้
stream
ตีมครับ ตอนนี้ผมคิดตลอดเลยครับว่าทำไมสองคนนี้ไม่อยู่ใกล้บ้านผม
ไปด้วย
อ้าว
<laughs> แล้วคือแม็กอะได้ทั้งเงินเดือนของ
ไปอินเดีย
Good Day แล้วได้เงินเงินจากเกมด้วยใช่หรือไม่
ใช่แล้วก็ได้จากดาวจาก sub ด้วย
โอ้นี่คือเท่ากับว่าอัตราก้าวหน้าทุกอย่างเนี่ยไปเกินพี่ฟิล์มไปเกินเกินเกินพี่เหนื่อยนะ
โห
หน้าพี่ฟิล์มเปลี่ยนสีเลยดิ
เกินมากเอาจากเด็กที่แบบทวงเงินเดือนฟิล์มทุกเดือนอะจนตอนนี้มันคือเงินเดือนมัน
ทะลุไปแล้วนะ
ทะลุไปแล้ว
แปลว่าถ้าเราเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันไปได้นะชีวิตมันไปต่อได้นะ
ใช่ใช่ใช่
นั่นคือเหตุผลที่ฟิล์มให้พี่มาเล่นเกมวันนี้ไงคะ
อ๋อเออปกติจะห้ามนะถ้าเกิดเรื่องแบบไม่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันอย่างเงี้ยจะห้าม
คือแน่ๆเราเปิดไลฟ์มาเราได้แน่นะหกเจ็ดร้อยพันหนึ่งยังได้
เฮ้ยโอเคนะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงที่ทำให้เป็นอยู่นานเลย
เนี่ยจัดละ
อ๋อ
อ่าตอนนี้ ตอนนี้ผมสามารถเอาตัวเขาอยู่ในเกมได้แล้วนะใช่ไหมเอาละใกล้ละความเป็นมืออาชีพผมใกล้ละ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะคุณว่านธนกิจสนุกไหมคะ
ก็มันจะมี
หืม
สนุกไหมคะ
เฮ้ยผมรู้สึกว่าคอนเทนต์วันนี้ผมให้อันดับหนึ่งในไตรมาสแรกนี้เลยปกติถ่ายเลขา
เรื่อง
Cam พี่ฟิล์มชอบบังคับถ่ายโอ้ยวันนี้ถ่ายหน่อยไหมพี่ไปเบื้องหลังรายการอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ใช่แบบที่เรา
อืม
หมายมั่นอย่างเงี้ย
คุณแม็กเป็นไงบ้างคะ
อ๋อ นี่ไง
ผมมั่นใจพี่ว่านต้องติด
ได้
โอเค
แน่นอนเพราะว่ามันจะฟินมากมันจะได้คุยกับคนคนมันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุยกับคนทำโน้นทำนี้
อ๋อ
ได้ อันนี้ผมถามเป็นข้อมูลนะคุณครับอาจารย์ทั้งสองคนครับ
master คะ
อ่าเวลาเราถ่ายทอดออกไปเนี่ยทางไหนมันมันเข้าท่าที่สุดอ่ะคือผมเคยใช้ใน Twitch อย่างเงี้ยมันก็สะดวกดีมันต่างดีต่างกันยังไงดีกว่าเออ Twitch Facebook หรือมันมีช่องทางไหน YouTube
ผมว่า Facebook มันดีกว่าเพราะว่าขาจรหรือขาอะไรมันก็มาเรื่อยๆพอมันมาเรื่อยมันก็ติดไง
ขาจอน ขาจอนอ๋อ
เพราะว่าทุกคนเล่น
เออมัน
Facebook อยู่แล้วแต่ว่าทวิตบางคนไม่เล่นแบบพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็ไม่เล่นทวิตเกมเกี่ยวเกมอะ
ใช่พี่ไปแอบดูพี่ว่านเฉย
แล้วพี่ฟิล์มเข้าไปดู Twitch อะดูแล้วก็เบื่อแล้วก็ออก
ๆใช่
มันไม่เหมือน Facebook ก็เราละสไลด์ไปแล้วเพื่อนแชร์เพื่อนเหมือนเหมือนเพื่อนแชร์กันอะไรเงี้ยว่าพี่ว่าไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยก็เห็นแบบมาดูดูกันมันจะแบบ
อ๋อ
ขยายแบบเร็วกว่า
ผมยังไม่เคยทำใน Facebook ลองใน Facebook เลยอ่าเผื่อมันเผื่อมันเป็นกันเองกว่าจะได้เออทำในนี้ยาวๆไปเลย
ค่ะ ดาว support ทำยังไงเหรอคะแม็ก
พี่ฟิล์มงงเลยอันนี้มันต่างกันยังไงนะ
การ
ดาว
นี่อ่ะมันจะติ๊กได้
ที่เราซื้อดาวแล้วก็เวลาคนให้ดาวใช่
ครับ
เราเอา
ไหม
ใช่ใช่ครับอันนั้นมันให้ทั้งตอนไลฟ์ได้แล้วย้อนหลังก็ได้
แค่ นั้น อันนี้น่าจะยังไม่มีก็เลย
จริงเหรอคะ
support นี่คือมันไว้ทำอะไรฮะ
ใช่
สนับสนุนเรารายเดือนนะครับ
อ๋อน่าสนใจ
เป็นไง
ซึ่งอาจจะยังไม่มีก็เลยติ๊กออกไปก่อน
อ้าวแล้วถ้ามันมีล่ะพี่เดียว
มีก็มากด
เปิดไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มบังคับให้พี่ฟิล์มสมัครให้พี่ฟิล์ม support วันนี้เลยพอพี่ stream ปุ๊บ
อะไรนะคะ
คือวันดีว่า
แม็กบอกว่าแอร์เข้าเสียงแอร์เข้า
เสียงแอร์เข้าไมค์
เข้าหูฟัง
แล้วคนมันจะแบบรำคาญไง
แล้วยังไงต่อนะคะ
ก็เปลี่ยนแอร์
โอ้
การลงทุนของอาชีพไม่มีคำว่าแพงของสำหรับอาชีพไม่มีคำว่าแพง
ตั้งแต่แม็กกับเดียวมาเนี่ยเสียตังค์ไปประมาณห้าอย่าง
หลายหมื่นแล้ว
ตอนนี้มี สาม สี่ item เองมีมี capture card ตัวเล็กมีเอ่อเว็บแคมเว็บแคมไม่แพงตัวละ สองพันไหมโปรแกรมอีกเดือนละ สิบสี่ เหรียญแอร์ตัวหนึ่งเนี่ย บี ที ยู เยอะหน่อยก็ สามหมื่น กว่าบาท
ไอ้นี่ lighting ที่พี่จะไลฟ์เกมโทรศัพท์อีก
อ๋อสายต่างๆอีกอ่ะประมาณสัก
Lightning Lightning
สองสามพันอ่ะเพราะซื้อสี่เส้นเผื่อเล่นสี่คน
เพื่อขายขาไว้ทัดหัวใกล้ๆ
โอ้ขาโอเคเดี๋ยวซื้อแบบที่การเดียวบ่อยกว่าที่มันดึงขึ้น ห้าพันมันห้าหกพันของอาชีพไม่มีคำว่าแพง
ห้าห้าหกพัน เป็นหมื่น
พี่พี่เปลี่ยนใจแล้วได้ไหม <laughs> จากที่สนับสนุนเขาเนี่ย
เป็นหมื่น
ไปนะผมลองนะเดี๋ยวฮะ
รู้ไหมว่าสวัสดีสวัสดีทุกคนก่อน ตอนนี้คนเขาดูแล้วนะ
อ๋อต้องเริ่มทักไงนะสวัสดีคร
สวัสดีครับทุกคัน
บสวัสดีครับตอนนี้ทุกคนนะครับกี่คนแล้วนะครับ
ตอนนี้เหรอคะร้อยแปดคนค่ะ
ประมาณร้อย
ร้อยแปดคนแล้วฮะสวัสดีครับตอนนี้ทุกคนอยู่ในเลขา Cam นะครับที่กำลังถ่ายเบื้องหลังนะครับการ เซตของนะครับข้าวของต่างๆนะครับ
น่าจะดึงออกมาได้
อ๋อมีเวลามีคนแชร์ก็จะขึ้นหน้าจอเลย
โอ
ใช่ครับมันจะเด้งขึ้นหน้าจอ
อ๋อ
้
เราใส่นี่ได้ด้วยนะพวกสติกเกอร์พวกอีโมอะไรเงี้ย
นี่มีคนให้ดาวด้วย
เฮ้ยมีให้ดาวแล้วเหรอ
นี่ครับเด้งมาแล้ว
นี่อ่ะสี่สิบห้า
เฮ้ย
พี่วันก็ต้องแบบว่า
ขอบคุณนะคะอ๋อจำพี่นัตตี้ได้ขอบคุณคุณมีอ่าสมมติเหมียวนัทชินัทนิชานะครับขอบคุณครับอย่างนี้เป็นต้น
ขอบคุณ เออ นานิชา
ใช่
อ๋อเฮ้ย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 หนทางหนทางเป็นไปได้ว่ะเฮ้ยสนุกว่ะนี่เกมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ขยับหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูเบื่อ
แล้ว
ไง ขยับหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเบื่อ
ขยับได้จอ
แล้วจะเล่นไหมคะ
เล่นเล่นเล่นแต่ว่าเอาจริงเนี่ยโดต้าสองเนี่ยเล่นไม่เป็นเลย เล่นเป็นตอนภาคแรกมันคล้ายๆกันไหมมันมีตัวละครเยอะมากนี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
จริงๆคล้ายกันหมดเลยพี่แต่ว่า
รู้จักอยู่ไม่กี่ตัวเองลิกิมารุยังมีไหม
มีครับลิกิ
สเวนยังมีไหม
มีครับ
เอ่อ
อันนี้ลิกินี่ตัวนี้คือลิกิ
คุณดูดีเหมือนกันนะอยู่แบบ
อ๋อ backstab นะ
ใช่ใช่ฮะ
เหมือนเดิมท่าเหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมหมดพี่
อ๋อแล้วไอเนี่ย
ไอพวกนี้พวกเติมเอาแบบของให้ตัวให้สวยๆอ่ะพี่ลองกดดูตัว
หมื่นกว่าเลยเหรอเนี่ย
หมื่นแปด
หมื่นแปดได้อะไรเนี่ยคริมสัน
นี่มันจะได้หัวนี่มาหมื่นแปด
อ่ะพี่ฟิล์มเห็นยังไงบ้างครับกรณีนี้หมื่นแปด
อ่ะอันนี้หมื่นแปด
อ๋อ
หมื่นแปดนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยฟันแล้วเลือดกระจายเลยอันเนี้ยฟันปุ๊บเลือดสาดเลย
อ๋อมันจะได้เอฟเฟกต์มาด้วย
ใช่ฟันปุ๊บเลือดสาดปั๊บเลย
อ๋อนี่ไงได้เอฟเฟกต์แสงได้แอนิเมชันอะไรเงี้ย
อ่า อืม
โอเค ที่สวยที่สุดคือตัวฟรีอะค่ะ เท่าไหร่มีไหมคะพี่ว่านฟิล์มสนับสนุนการเล่นเกมนะคะ
มัน
อ่า
แต่ว่าก็เออเรื่องเรื่อง <laughs> การเติมเงินก็
อ๋อแต่บางตัวมันก็ไม่แพงนี่
เบาๆแล้วนะ
มันจะมีเป็นชุดเซ็ตของมันก็มีนะพี่
มันไม่ได้แพงทุกตัว
ใช่ครับบางตัวก็ไม่แพง
แม่คะเขาไม่ฟังพี่อีกแล้วค่ะ
สนุกแล้วพี่ตอนเนี้ยเริ่มสนุกแล้ว
โอ้ยโอเคนะ
นี่เราต้องมีการพูดคุยกับคนที่มาคอมเมนต์ใช่ไหมคะ
ใช่พี่ว่าต้องขยันอ่านคอมเมนต์เวลาพี่ stream ต้องอ่านเนี่ย
นี่ครับเขาให้ดาวมาด้วยเลย
โอ
ต้องพยา
เออ
้
ยามอ่านคอมเมนต์
ส่งดาวสี่สิบห้าดวงขอบคุณนะฮะคุณณัฐพลนะครับสี่สิบห้าดวงเลยเฉียวนะครับ
คนให้ดาว <laughs> ตอนนี้เขาเป็น
เฮ้ยโหยเสียงดังตกใจว่ะในหูฟังเสียงดังว่ะ
เกมเมอร์สมัครเล่นอะ
แต่หูฟังพี่เหมือนเหมาะกับเกมพวกเกมยิงนะ เอฟ พี เอส
หูฟังอะไรมันจะเหมาะกับเกมแบบนี้บอกมาเลยเอารุ่นมาเลย
เอาอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีก ยี่ห้ออะไรยี่ห้อเห็นดอเดียวใช้เท่อยู่
อ่า
อันนั้น
เป็นของไซเอนเซอร์
อ่าแพงไหม
ประมาณหกเจ็ดพัน
ราคารับได้ราคารับได้น้องน้องแม็กมีหูฟังที่ที่แนะนำกับกับโดต้าไหม
ผมแบบเนี่ยใช้แบบแนว in-ear พี่
แต่ว่าอันนี้มันก็ใช้ได้ไม่ใช่เหรอแม็ก
มันเหมาะกับเกมยิง
ใช้ได้แต่ มันเหมาะกับเกมยิงไง
ก็ไม่ต้องเล่นเกมยิงไง
ไม่มันต้องเล่นเกมยิง
ไม่ได้
ก็คือต้องซื้อไงใช่ไหม
ไม่พอเล่นเกมยิงก็ใช้อันนี้พอเล่นเกมอื่นก็
สบายมากเลย
เปลี่ยน
MOBA ก็ใช้เป็นอีกอันหนึ่งไง
อ่านี่คือ MOBA แล้วแต่
ต้องเปลี่ยน
MOBA ไหมมันมี MOBA นะไม่มีเกมบ้าด้วยนะเล่นไปเล่นมาโอ้บ้าแพ้
มันวางแผนการเล่นสู้กัน
ฟิล์มฟิล์มเนี่ย
แพ้แพ้
แต่ว่า เอฟ พี เอส ก็คือแนวยิงปืน
อันนี้นะลองดูนะไม่เคยใช้นะ
อ่าใช่พี่เนี่ยเลือกเลย
การเป็นเกมเมอร์ที่ดีต้องตอบคอมเมนต์คุยตลอดเวลา
ต้องอ่านคอมเมนต์บ่อยๆมากๆเลยเพราะถ้าเราไม่อ่านปุ๊บเดี๋ยวมันของเขาจะเลื่อนไปข้างบนเขานี่เราจะลืมอ่านใช่
อ๋อฮะอ่า เราไม่ทันเนาะยัดเขียวนะครับอ๋อเก่งเก่งเก่งนะครับ โอ้ MOBA มึงบ้าห้าห้าห้านะครับใส่มาเลยครับใส่เลยครับ
ไปเลย
จะได้เหรอพี่
ไม่ได้ไม่น่าได้ครับ หนีครับ ไม่ครับ
จะเอาสมาธิตรงไหนไปตอบคอมเมนต์
นั่นน่ะสิครับจะเอาจะเอาเวลาไหนไปเอานี้ครับแตกหนึ่งไม่หนีครับหายกลับมานี้งงงงงง
ใช่ มีคนบอกว่าจริงๆน่าจะลองเล่นกับบอทก่อนนะไม่ว่า
แล้วอย่างนี้เราต้องเชิญชวนให้ทุกคนแบบ
โอ้
ช่วยแชร์เราไหม
ย
อ่าใช่เวลาเราไลฟ์มาสัก
โอ้ยบิงบิงโอ้ย
ห้า เราเปิดไลฟ์มาสักสามสี่นาทีแรกเราก็บอกเออช่วยกันแชร์หน่อยนะครับอะไรอย่างนี้
พี่วานพูดสิคะ
อะไรนะฮะ
ช่วยแชร์เนี่ยโฟกัสแต่เกมอะ
ช่วยแชร์ด้วยนะฮะช่วยแชร์ด้วยนะฮะ โอ้ย
ถ้าอยากเห็นหน้าของคนเอ่อเล่นเกมแล้วมีความสุขไงช่วยดูตอนนี้นะ
ดูแววตาเขา
แววตาของเขาในนี้นะ
ไม่ผมดูตอนตาเดียวไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แววตาแบบผมนี่แหละ อันนี้พอประมาณก่อนนะครับย้ำอีกทีทุกคนอยู่ในเลขา Cam ด้วยกันนะครับเทปเซตของสตรีมเกมนะครับตรงนี้เราจะขยายภาพขึ้นมาขอบคุณ อาจารย์เดียวกับพี่แม็กซ์ด้วยกันนะครับทุกคนครับผมขอบคุณสองอาจารย์ของผมด้วยนะฮะขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่งั้นนี่ไม่รู้เรื่องเลยคนดูทาง
ขอบคุณครับ
stream ตอนนี้เดี๋ยวผมปิด stream ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องพาทีมงานทุกคนไปกินข้าวเย็นแล้วเพราะว่าตาแม็กเขาหิวข้าวเดี๋ยวจบจบรายการเลขา Cam กันอีกทีนะฮะขอบคุณดาวด้วยนะครับคืนนี้เปิดซอง Genshin Impact กันนะครับ
กี่โมง
มาหามากี่โมงก็ตอนนั้นแหละ นะครับโหสนุกว่ะ
สนุกไหม
สนุกว่ะ
เพราะจอคอมเมนต์อาจจะไปหาจอที่แบบ
จอที่วางใกล้ๆตาอะพี่จอวางแถวเนี้ย
มา เอามาวางแนวตั้งก็ได้ครับ
อ๋ออันนี้
อันนี้มันอ่านยาก
อันนี้ชั่วคราวไปก่อนหรือคอมเมนต์เอาเอาจอแบบนี่ไหม แนวตั้งเลย
ไม่ต้อง เนี่ย
เหมือนตลาดหุ้น
ทีวีอ่ะ
เอาจริงๆไม่ต้องพูดถึงเลยว่าแบบจะต้องสูญเสียกับค่าอุปกรณ์เสริม
ตลาดหุ้น ก็เอาไซส์สักประมาณนี้ได้ไหมไซส์ประมาณนี้แล้วก็มาวางเทียบ
แต่ว่าหนักมัน
ใช่ของผมก็ใช้ประมาณเนี้ยพี่
เทียบเคียงแล้วก็ยกขึ้นมาในระดับสายตาเราสายถมไปแล้ว
แบบ แบบ
ดีไหม
ไม่ดี
และจอนี้จอนี้เล็กๆเอาไว้ตอบไลน์เพื่อน
อ๋อ
เกิดเดี๋ยวพี่ฟิล์มบอกว่าเล่นแต่เกมไม่สนใจ
เออ
เอานี้นะ
โทรศัพท์ก็ได้พี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โทรศัพท์ก็ได้
อืม
เดี๋ยวพาแม็กกันเดี๋ยวไปกินข้าวนะ
ไม่ต้องทำหน้าดีใจสดชื่นขนาดนั้นค่ะ
สนุกเลย
อ่ะสนุกอะค่ะ
แล้วก็ถ้าเอลกาโต้มาฝากแจ้งด้วยนะครับพี่เดียวอันนี้เดี๋ยวผมเอาไปคืนพี่เนตตี้ก่อน
สนุก โอ้โห
ใช่มันไม่ค่อยสวยสีเขียวมันเฉดมันไม่ค่อยดี
เออโอ้โอเคโอเคอ่ะปิดรายการค่ะขอบคุณคมคม
ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ขอบคุณครับพี่ว่าขอบคุณครับ
อาจารย์นะครับ
ก็หลังจากนี้พี่ว่านจะซื้อบ้านให้หนึ่งหลังมาอยู่ใกล้ๆกัน
อืม
อืม
พี่เป็นใครวะเนี่ย
สุลต่าน
สุรศักดิ์
พี่เป็นใครวะเนี่ย
โอเคค่ะ เท่านี้นะจบแล้วนะ ไม่ต้องไม่ต้องดีใจขนาดนั้นค่ะไม่ต้องสดชื่นบายบายดิ